สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ K-POP นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสมาชิกนะครับจากวง bigbang นะครับที่ตอนนี้นะครับทาง YG เนี่ยได้มีการออกมายืนยันแล้วนะครับเกี่ยวกับข่าวของแทยังนะครับสมาชิกจากวง bigbang นะครับแล้วก็มินโยรินนะครับที่ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มีการแต่งงานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทั้งคู่นะครับได้มีการแต่งงานกันไปในปี 2018 นะครับตอนนี้นะครับแทยังและก็โยรินนะครับได้มีลูกคนแรกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ทาง YG เนี่ยได้มีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องจริงทางสื่อของเกาหลีนะครับได้มีการรายงานว่าโยรินนะครับได้คลอดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งลูกคนแรกนะครับของโยรินและก็แทยังเนี่ยเป็นลูกชายด้วยนะครับทุกคนหลังจากที่มีข่าวนะครับออกมาตอนนี้นะครับทาง YG Entertainment นะครับก็ได้มีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่าข่าวเนี่ยเป็นข่าวจริงแล้วก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าโยรินภรรยาของแทยังเนี่ยได้กำเนิดลูกชายนะครับแถมยังมีสุขภาพที่แข็งแรงมากๆอีกด้วยนะครับสำหรับลูกชายคนแรกของโยรินแล้วก็แทยังนะครับซึ่งอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าแทยังแล้วก็โยรินเนี่ยได้มีการแต่งงานกันไปนะครับในปี 2018 นะครับแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ยังเติมความรักยังคงรักกันนะครับยังมีความรักที่หวานชื่นมากๆทั้งคู่นะครับได้มีการคบหากันนะครับเป็นเวลาประมาณ3ปีเลยก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกันนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับแทยังแล้วก็โยรินเนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นคู่รักคนดังนะครับในวงการบันเทิงของเกาหลีที่ได้รับความรักแล้วก็ได้รับคำชื่นชมมากๆเลยนะครับจากเหล่าแฟนคลับรวมไปถึงสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่ได้รับรู้ข่าวนะครับถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนะครับแถมก็ยังนะครับมีการให้กำลังใจแล้วก็คอยเชียร์ทั้งคู่นะครับให้ได้คบกันไปยาวๆนะครับจนตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้มีการแต่งงานแล้วก็ตอนนี้นะครับได้มีข่าวดีออกมาอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าวลูกชายของทั้งคู่นะครับคลอดออกมาด้วยความแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะครับที่มีความน่าอิจฉากันมากๆเลยสำหรับแทยังแล้วก็มินโยรินนะครับตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็กำลังตื่นเต้นดีใจมากๆเกี่ยวกับลูกชายคนแรกของเขานะครับและหลังจากนี้นะครับก็อาจจะมีข่าวดีๆเนี่ยตามมาอีกนะครับสำหรับทั้งสองคนยังไงนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของแทยังแล้วก็โยรินนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่กันนะครับแล้วก็มาแสดงความยินดีกับเด็กตัวน้อยนะครับที่เพิ่งจะคลอดออกมานะครับแล้วแถมยังเป็นลูกชายคนแรกของทั้งคู่อีกด้วยนะครับยังไงก็มาให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับทั้งคู่ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับลูกชายคนแรกของแทยัง bigbang นะครับแล้วก็มินโยรินนะครับภรรยาของ bigbang นะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้แล้วก็อยากแสดงความยินดีนะครับก็ร่วมแสดงความยินดีกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ OMK Podcast ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ